ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบห้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีแฟนทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับกราบพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้กาสีมา แบ่งงัวให้พี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัวราคาบ่แพง ส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับสองร้อยกิโลเมตร เฮาส่งให้ฟรีครับเกินสองร้อยกิโลเมตรก็ส่งแต่ว่าถ้ามันเกินกันน่าเกลียดพ่อแม่พี่น้องก็ต้องซอยค่าน้ำมูกน้ำมันทางช่องน้ำครับแต่ว่าถ้ามันเกินกันบ่น่าเกลียดก็ส่งฟรีให้เก่าครับพี่น้องครับ ผมบ่เว้าหลายยายห้างนะครับพี่น้องครับผมสิเว้าหมองขายหรอกครับพี่น้องครับเพราะว่าเว้าแพงไปกับบ่มีประโยชน์อิหยังพ่อแม่พี่น้องก็บ่ซื้อเก่านะครับนี่ครับเอาโคมเดียวนี่ก่อนเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกตัวที่สองลูกชายอายุสามเดือนแม่ก็บ่สูงหลายนะครับแม่ร้อยยี่สิบบวกลบสอง ถ้างัวไทยก็บ่ต้องถามหาความสูงหรอกครับพี่น้องครับ งัวไทยก็ประมาณนี้ละสำหรับโคมนี้หมองขายเลยครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ บัดนี้เมืองคมนี่ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่กะ บ่สูงหลายครับแม่ร้อยยี่สิบบวกเด้อครับพี่น้องครับลูกสาวอายุสองเดือน นี่ครับตัว แม่สดๆครับพี่น้องครับที่ว่า มีกระดูกซี่ข้างหนึ่ง ซีกหนึ่งแหละครับพี่น้องครับกระดูกสุดแต่แม่นภาษาไทยบ้านเรื่องว่ากระดูกสุดแต่ว่าอย่าไปสนใจมันครับพี่น้องครับ มันแขนล่าขาเกินครับขายกันแบบถึกๆไปเลยครับพี่น้องครับเอาไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับนี่ครับได้แม่ลูกเมีย นี่ครับ หรือท่านสิยกสองโคมก็ได้ครับพี่น้องครับยกสองโคมแม่ลูกผู้กับแม่ลูกเมียโคมนี่ เอาไปแค่สองหมื่นแปดพันบาทนะครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าท่านใดสนใจกันเน้นเป็นทางโทรศัพท์ครับพี่น้องครับนี่ครับมีตำหนิหมองใดก็บอกครับนะครับมันสุดข้างหนึ่งครับแต่ว่ากับบ่มีผลหยังต่อการ สืบพันธุ์เจริญเติบโตลูกบ่มีตำหนิหยังนะครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวแม่สุดข้างหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็นกันชัดๆครับพี่น้องบ่มีหมองเม็ดครับพี่น้องครับสียกสีแยกได้หมด บัดนี้มาเมืองคมนี่ครับ เป็นงัวไทยกลางลูกผสมบามันแม่ร้อยสามสิบห้าบวกลบสองนะครับแม่เปอร์เซ็นต์ทองสูงนะครับก็สิว่า เพิ่นมีพออยู่หันครับเพิ่นนี่เพิ่นมีเมียกออกไหมครับพี่น้องครับเมียคุ้นๆก็ยังงัวทองนี่นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปรุ่นทองเอาเด้อครับผมก็บ่ได้การันตีครับ มันอาจสิทับมาแล้วก็ได้ครับเพราะว่ามันมีพอบามันอยู่ในหันอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกลูกตัวแรกเด้อครับพี่น้องครับลูกตัวแรกอายุสี่เดือนบวก นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น นี่ตัวแม่เพิ่นครับสายเท่าครับ เอาไปในราคา สองหมื่น บาทเพียงๆครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับมีเมียกสีมีเมียกสีกาแฟออกชัดเจนครับพี่น้องครับ นะครับตัวเมียกเพิ่นครับ เอาไปรุ่นเอาเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวแม่ไหมงัวแม่แรกสดๆน้ำลึงดีครับพี่น้องครับเป็นงัวพ่อเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ เห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับ วันนี้พ่อมาเมือง แม่ เล่กัดลูกผสมเล่ลูกสาวอายุ เดือนกว่า แม่สูงร้อยสามหาบวกลบสองสายเนื้อ ผู้ใดมักสายเนื้อสายขุน สายชะโลเล่นี่ครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรก แม่บ่มีเขาด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไปในราคาสองหมื่นบาทเพียงๆกันครับพี่น้องครับส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ มานี่ถ้าท่านยกสองโคมนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียโคมเมื่อกี้เดี๋ยวว่าแม่เปอร์เซ็นต์ทองสูงกันกับโคมนี่ครับเอาไปราคาสุดคุ้มครับสามหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับกำลังยางกลับไปหาหมูคนอยู่ครับพี่น้องครับ เห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับ บัดนี้เมืองโคมนี่ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่สูงร้อยสี่สิบบวกลูกสาวอยู่สี่เดือน แม่โบดครบเครื่องลูกสาวโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับผู้ใดหางัวแดงเลี้ยงครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับเอาไปสองหมื่นห้าพันบาทคือเอาเหรอครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ หรือท่านสิยกมันหนีไปตั้งฝูงก็ได้ครับโทรมาพูดคุยกับผมครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ลูกหาโคมอยู่นี่ครับพี่น้องครับโทรมาพูดคุยกันครับพี่น้องครับ สิยกสีแยกได้ไหมครับ นี่ครับถ้าท่านเลี้ยงงัวช่วงนี้ โอกาสท่านสิขาดทุนนี่น้อยที่สุดครับพี่น้องครับ น้อยที่สุดมองไหนมองว่า มันราคาเท่าไหร่แพงครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องที่สิเลี้ยงงัวต้องเลี้ยงยามมันถูก ถ้าไปซื้องัวเขาช่วงมันแพงนี่ ท่านต้องทำใจละ เพราะว่างัวก็มีขึ้นมีลงตามกลไกการการตลาดครับพี่น้องครับ ลาไกอีกอย่าง ขอแนะนำดีๆจากทางคอกครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าท่านคิดสิไปเลี้ยง เดือนสองเดือนขายท่านต้องวางแผนว่าเออให้มันได้ลูกอีกตัวหนึ่งก็ยังขายลูกมันออกหรือขายแม่มันออกก็ได้ครับพี่น้องครับถ้าท่านเลี้ยงแบบนั้นท่านสิบ่มีขาดทุนครับพี่น้องครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เทขายหมดทีเดียวครับพี่น้องครับเฮาก็ ค่อยขายไปเรื่อยๆขายทีละโตทีหยัง ยามมันถูกก็ขายถูกยามมันแพงก็ขายแพงครับพี่น้องครับ ให้เห็นใจซึ่งกันและกัน นี่ครับการที่ผมเป็นพ่อค้ายามมันแพงผมก็ไปซื้อแพงเงินครับซื้อออกจากพ่อแม่พี่น้องซื้อมาแพงกัน ยามมันถือกก็ซื้อตามมันถือครับพี่น้องครับซื้อตามกลไกการตลาดบ่มีกฎชี้กันครับพี่น้องครับ เป็นความพอใจ ผู้ซื้อและผู้ขายครับพี่น้องครับไม่มีไผกดไผได้หรอกครับพี่น้องครับต่างคนต่างไงแล้วครับพี่น้องครับ ปกตินี่ ต้อง ต้องซอยกันครับพี่น้องครับเพราะว่ายามงัวมันแพงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็ขายได้แพง ก็ต้องเว้าส่วนยามมันแพงนํครับพี่น้องครับบ่แม่นสิเว้าต่อส่วนยามมันถูกแล้วว่าโอ้ยนายฮ้อยไปกดนายฮ้อยเพิ่นบ่ไปกดดอกครับพี่น้องครับ เพิ่นเองอยากซื้อแพงครับแต่ว่าซื้อแพงมาแล้ว เพิ่นก็มาขายขาดทุนคือเก่าครับพี่น้องครับ ผู้เป็นนายฮ้อยนี่ปวดหัวเลยเด้ครับพี่น้องครับซื้อออกมาแพงๆนี่เตรียมตัวเตรียมใจเลยครับพี่น้องครับ ผิดมือบัดนี้บ่มีเงินหมุนกับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสียกสีแยกได้เหมือนนะครับพี่น้องครับฝากพ่อแม่พี่น้อง เป็นแนวทางฝากเกษตรกรเป็นแนวทางทางเลือกครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับเน้นเป็นทางโทรศัพท์เด้อท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อกะว่างไว้เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับ มักอีหลีก็จ้องโทรมาบ่มักบอกพันบ่ว่ากันครับเฮาขายได้ราคานี้ครับพี่น้องครับ มีตำหนิหม่องใดก็ลงให้มึงหม่องดีก็ลงหม่องบ่ดีก็ลงเพื่อเป็นทางเลือกให้พ่อแม่พี่น้องได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ